Två kan man säga. 22, 22 grader inne.
สวัสดีจ้าพี่น้องมากิน อาหารบ้านเพื่อนฝรั่งนำกันเนาะจ้า
Men du måste nog lägga på.
ตามที่เห็นเลย เนาะจ้า
Nu kommer vi sitta här så att vi ska.
พอดีเพิ่นมีวันเกิดของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นเชิญไปกินอาหารบ้านเพิ่น
Jag kan stå på, men.
จ้าพี่น้อง
Ah, det var spik.
เพิ่นจัดจานงามงามจ้าพี่น้อง กินแบบเบาๆเนาะจ้าบ่ ได้กินแบบหนักๆอัน
Yeah, you can say. You can say.
Nu får du skära, man.
นี้เป็นอาหาร อันถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิว่าอันทอดไข่ใส่มันฝรั่งเนาะจ้าอันนี้คนสเปน
Happy birthday to you.
เฮ็ด โดยตรงเลยจ้ะอันนี้พ่อใหญ่ฝรั่งสเปนเพิ่น
ตาติเลียเหรอ What did it?
Ja,
อยู่สวีเดนเนาะจ้ะเพื่อนบ้านเพิ่น้
โอ ย
Man måste ta en
เป็นอาหาร
พ่อใหญ่เราเฮ็ด
till.
ขึ้นชื่อของประเทศเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง
พ่อใหญ่เพื่อนบ้านเราเฮ็ด
Då kan bli fiasko, förstår du.
มาจ้าทุกคนจ้ามากินแซ่บๆนำ
มาจ้ามากินนำกันนะ
Mm,
กันเด้อจ้ะพี่น้อง
แซ่บ
lite.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า
Men nu blir det färdigt med
Jag ska filma lite.
อ่ะ
Okej, jag håller i så själv.
Du kommer i tv, mannen.
ขอบคุณค่ะ
Då kan jag
Nej, det vet jag inte. De vet inte vad det är för något.
Ja, just det, potatis det är.
Ja, det finns ju potatis.
Det finns potatis där. Så.
พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า